กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel ครับสำหรับเทปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปตามหาชุดเกราะและอาวุธของอัศวินพิมพ์หลอมกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าในเกม เอลเดนริง นะครับชุดเกราะอัศวินพิมพ์หลอมมีด้วยกันทั้งหมดถึงสองชุดนะครับแหมมันไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปนะครับวันนี้ทั้งสองที่เลยเนาะสถานที่แรกนะครับที่เราจะมานะครับตรงนี้จะเป็นสุสานวีรชนออริซ่าครับ จากจุดพรหน้ากำแพงปราสาทนครหลวงนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่เราจะเริ่มวิ่งกันเนาะแล้วก็เราก็จะเลาะมาตามร่องน้ำตรงนี้ครับแล้วก็ทะลุมายังสุสานวีรชนออริซ่าครับ ซึ่งในเทปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเอาชุดเกราะของอัศวินพิมพ์หลอมด้วยกันถึงสองแบบนะครับแล้วก็อาวุธก็จะมีในส่วนของดาบนะครับแล้วก็มีหอกนะครับส่วนในส่วนของอันที่เป็นโล่อันนั้นคือผมได้ทำคลิปแยกออกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ตรงท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆก็สามารถตามไปเก็บกันได้เลยนะครับก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ มาถึงบริเวณตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็น รอบๆคูน้ำนครหลวงนะครับที่เราเคยมาเจอกับ เอ็น พี ซี อันธพาลแล้วก็ผู้เสพอาจมใช่ไหมครับแต่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆมาทางด้านซ้ายครับจะมีเป็นช่องลอดออกไปเนาะซึ่งด้านหน้าก็จะมีเจ้าหมีน้อยเฝ้าอยู่อย่างนี้นะครับก็ไปให้สุดครับ ครับผมและตรงบริเวณพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสุสานวีรชนออริซ่านะครับซึ่งในการที่จะลงไปเอาไอเทมนั้นนะครับเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องผ่าน dungeon นี้นะครับซึ่งต้องบอกว่า dungeon ไม่ได้ยากนะครับเพียงแค่ว่ามันดูค่อนข้างที่จะวุ่นวายสักนิดนะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องกำจัดรถม้าทั้งสามลำให้เรียบร้อยก่อนครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ห้องบอสของ dungeon นี้ครับ และในเทปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปเอาไอเทมนะครับโดยการวิ่งผ่านรถม้าและก็ทำลายรถม้าเนาะ แต่ก่อนอื่นครับจากจุดพรตรงนี้ครับจะมีเป็นห้องห้องหนึ่งครับซึ่งเป็นประตูหมอกเราจำเป็นที่จะต้องใช้กุญแจดาบหินครับไขเข้าไปครับและด้านในจะเป็นไอเทมหนึ่งชิ้นครับ นี่ครับเป็นจารึกสุสานสีทองนะครับเพื่อนๆก็สามารถหาอ่านได้เนาะเนื้อหาข้างในก็จะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักๆนะครับ หลังจากออกจากห้องมาสักครู่แล้วเพื่อนๆก็สามารถมารีเซ็ตขวดยาได้ที่จุดพรจุดวาร์ปตรงนี้ครับแล้วก็ไปตามเส้นทางนี้ครับ อ่ะ มาถึงจุดนี้อย่าเพิ่งลงไปครับให้เพื่อนๆมองแสงด้านหน้าครับตรงนั้นจะเป็นจุดที่รถม้าโผล่ขึ้นมาครับให้เพื่อนๆเลียบซ้ายมาแอบตรงร่องนี้ครับหลังจากรถม้าผ่านเราไปให้เพื่อนๆรีบวิ่งลงไปเกาะเลนขวาครับกระโดดลงไปเลยครับ อ่ามาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าพวกจิ้งจกมรณะโผล่มาตัวหนึ่งครับจัดการให้เรียบร้อยขึ้นไปด้านบนครับด้านบนก็ไกลๆนู่นก็มีอีกหนึ่งตัวฮะ กำจัดครับซ้ายมือครับแอบอยู่ฮะระมัดระวังนะครับนี่ครับมันมาแล้วฮะ อ่ากำจัดให้เรียบร้อยครับ ระวังพวกหมอกพิษพวกนี้นะฮะโดนเข้าไปเต็มเกตเมื่อไหร่นี่คือตายเนาะ อ่ะเข้าไปด้านขวาครับมีอีกหนึ่งตัวครับตรงนี้ก็กำจัดครับ มาถึงตรงนี้อ่ะระวังครับให้รถม้าผ่านหัวเราไปให้วิ่งเข้าช่องกลางครับ เข้ามาด้านในเก็บไอเทมแล้วก็วิ่งตรงไปเลยครับตรงนี้เรามาระวังนะครับรถม้าแซงเราไปจริงๆแล้วผมต้องไปทางเลนซ้ายเนาะแล้วก็ค่อยหลบออกมานี่ฮะค่อยหลบซ้ายหลบขวาอย่างนี้ครับวิ่งตรงไปด้านหน้ารถม้ามาอีกคันครับให้กระโดดลงไปตรงที่มีไอเทมนี้ฮะถ้าโชคดีเพื่อนๆจะลงมาบนช่องไม้ตรงนี้พอดีนะครับ ในการกระโดดลงไปยังแท่งไม้ด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆหันมุมกล้องนะครับให้ศีรษะของตัวละครนะครับตรงกับช่องไม้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกระโดดลงไปหย่อนตัวได้นะฮะด้านขวานี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปเก็บไอเทมได้เนาะแต่ว่าเส้นทางที่เราจะไปต่อคือด้านซ้ายครับนี่ครับหันให้ตรงกับแท่นไม้ครับ พยายามขยับค่อยๆขยับนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านหน้านู้นนะครับคือเส้นทางที่เราจะไปต่อนะฮะมี monster ตัวหนึ่งนะครับเป็นโครงกระดูกเฝ้าอยู่ก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะครับก็ไม่ต้องเสียสมาธิวิ่งให้สุดทางก่อนครับ ครับผมและตอนนี้ครับเห็นไหมฮะเขาก็ยืนให้เราตีอยู่เนาะ ตัวนี้มันเป็น undead นะครับเพราะฉะนั้นต้องตีสองครั้งนะครับ เรียบร้อยครับ อ่ะไปกันต่อครับ ตรงนี้จะมีเป็นบันไดพาดอยู่ด้านบนนะครับก็ ให้เติมยาเติมเลือดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนครับ ซึ่งพื้นที่ด้านบนนี้นะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมฮะนั่นคือรถม้าที่วาร์ปมาอยู่บนหัวเราครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะว่าจะทำยังไงนะครับ รอให้รถม้าข้ามหัวเราไปด้านล่างก่อนครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆวิ่งย้อนขึ้นไปด้านบนฮะ ตรงนี้ครับจะมีเป็นแท่งไฟอยู่นะครับให้เพื่อนๆตีหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นตำแหน่งของไฟก็จะเปลี่ยนมาออกอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นทางที่ชี้ไปยังจุดที่รถม้าได้วาร์ปลงมานะครับมาถึงตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆยอมตายเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆมีรูนอะไรก็ควรที่จะไปใช้จ่ายให้เรียบร้อยก่อนครับ เราจะทำลายรถม้าด้วยวิธีการนี้นะครับ ครับผมสำหรับเกม เอลเดนริง นะครับเกมตระกูลโซการตายถือเป็นเรื่องปกติครับเราไม่ต้องเสียดายครับ อ่ะ และแล้วเราก็จะกลับมาอยู่จุดเดิมครับคราวนี้นะครับก็ให้ทำเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะฮะก็คือวิ่งมาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บรอรถม้าเกิดครับ นี่ครับ รถม้าเกิดปุ๊บเราวิ่งเข้าไปทางช่องด้านซ้ายมือครับเข้ามาแอบครับรถม้าผ่านเราไปครับ เลียบไปทางเลนขวาครับ อ่า กระโดดลงไปครับ อ่ะมาถึงด้านล่างก็กำจัดเจ้าพวกจิ้งจกมรณะพวกนี้ก่อนครับ อ่าขึ้นไปด้านบนครับ ตรงนี้ก็มีสองตัวใช่ไหมครับอยู่ไกลๆตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆตัวหนึ่งนะครับก็จัดการมันให้เรียบร้อยฮะ ไปทางขวาเหมือนเดิมครับตรงนี้จะมีจิ้งจกมรณะแอบอยู่ตัวหนึ่งฮะก็ กำจัดมันครับ นี่อ่ะมาถึงตรงจุดนี้รถม้าผ่านหัวเราไปเมื่อสักครู่ครับด้านล่างเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับสองคันมันชนกันแล้วครับ รอคันที่สามพุ่งไปชนครับนี่ครับเรียบร้อยฮะมันชนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นอ่าเป็นเท่าสงครามหนึ่งอันแล้วก็เป็นเซตชุดเกราะของผู้พิทักษ์พฤกษาทองด้วยนะฮะสุดยอดไปเลยนะครับตรงนี้คราวนี้ก็ไม่มีรถมาแล้วครับเพื่อนๆก็สามารถวิ่งไปเก็บไอเทมที่มันเคยวางอยู่ตามจุดต่างๆได้แล้วนะฮะนี่ฮะ เออ ดอกระฆังแก้วสุสานครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ เมื่อสักครู่ที่เราวิ่งมาแล้วก็รถม้าโผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ด้านหน้าตอนนี้โล่งแล้วนะฮะ ซึ่งทางซ้ายที่เรากระโดดลงไปเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องลงไปแล้วครับ และพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ครับ นี่คือทางที่จะเข้าไปยังห้องบอสครับ ก็เพื่อนๆเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอุปกรณ์ใส่เครื่องรางให้ถูกต้องครับ หลังจากนั้นก็ผลักประตูเข้าไปครับ วิ่งตรงไปด้านล่างเลยครับ ด้านหน้าจะเป็นห้องของบอสประจำดันเจียนนี้ครับ buff ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ เติมยา เอฟ พี ให้พร้อมครับ ใครมี summon ตัวไหนถึกๆก็เรียกออกมาครับ นี่ครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นออโดวิสอัศวินพิมพ์หลอมกับอัศวินพิมพ์หลอมนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เรามาเก็บชุดเกราะอัศวินพิมพ์หลอมของออโดวิสนะครับ ก็แน่นอนครับ เพื่อนๆก็ต้องพยายามหน่อยนะ เพราะว่าเจ้าสองตัวนี้มันก็ไม่ใช่ว่าหมูหมูเนาะ อัศวินพิมพ์หลอมที่มาพร้อมกันทั้งสองตัวนะครับ แต่อย่างที่บอกครับพิมพ์หลอมแพ้ธาตุไฟฮะ นี่ครับ เป็น skill พลังเพลิงช่วงชิงจากดาบของไรขาดช่วยได้นะ เห็นไหมครับ เราก็ชนะอัศวินพิมพ์หลอมแล้วนี่ครับ ดาบใหญ่แห่งออโดวิสนะครับ หมวกเกราะขวานพิมพ์หลอมนะครับ เสื้อเกราะขวานพิมพ์หลอม เกราะมือพิมพ์หลอม เกราะขาพิมพ์หลอมนะครับ และนี่ก็คือชุดแรกนะครับที่เราได้จากอัศวินพิมพ์หลอมนะครับ อ่ะ คราวนี้ <coughs> มาดูชิ้นถัดไปครับ อันนี้เพื่อนๆจะต้องเดิน quest ของเฟียหรือว่าเดิน quest ของแรนนี่จนมาโผล่ณพื้นที่ตรงนี้ครับ ก้นบึ้งแห่งรากฝังลึกครับ จากจุดนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปเก็บ item นะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องวิ่งผ่านเส้นทางตรงนี้ครับ บริเวณที่เป็นหน้าผาน้ำตกครับก็ให้เพื่อนๆวิ่งเลาะชายป่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดออกเส้นทางด้านซ้ายครับ เราก็จะมาโผล่ในจุดของหน้าผานะฮะ ก็จะเจอ monster ประจำถิ่นนะครับ พวกเงาวิญญาณคล้ายๆพวกลูเทลอัศวินหัวขาดนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาเนาะ ก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ จนมาถึงบริเวณสุดทางของหน้าผาน้ำตกครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านหน้า เห็นไหมครับ จะมีลมหมุนอยู่ด้านล่างครับ ก็ให้เพื่อนๆควบทอเรนลงไปด้านล่างได้เลยครับ เป้าหมายของเราก็จะคือลมหมุนตรงนี้ครับ กระโดดใช้ลมหมุนนะครับ เราก็จะมาโผล่บริเวณพื้นที่ตรงนี้ครับ ระมัดระวังด้วยนะ ด้านขวาจะเป็นพวกอัศวินหัวขาดเยอะเลยเนาะ แต่เราไม่ได้มีธุระกับมันครับ เราจะมีธุระกับบริเวณพื้นที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ใต้รากต้นพฤกษาทองหรืออะไรสักอย่างเนาะ ให้เพื่อนๆวิ่งไปจะเจอกับ monster ตัวหนึ่งครับ และนี่ครับก็จะเป็นซิลูเลียอัศวินพิมพ์หลอมครับ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ เราก็กำจัดเขานะครับ หลังจากเรากำจัดเขาได้แล้วเราก็จะได้เป็นหอกพฤกษาของซิลูเลียนะครับ เอ๊ะ แล้วไหนชุดฮะ ชุดยังไม่ได้ครับ เพื่อนๆจะต้องวิ่งเข้าไปด้านในนู่นนะครับ เห็นไหมครับ จะมีหีบอยู่หนึ่งใบวางอยู่เนาะ และเมื่อเปิดหีบออกมาดูครับนี่ครับก็จะเป็นหมวกเกราะพฤกษาพิมพ์หลอมเสื้อเกราะพฤกษาพิมพ์หลอมแล้วก็เป็นเกราะมือพิมพ์หลอมเกราะขาพิมพ์หลอมนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นชุดที่เราได้มานะครับก็จะเป็นทั้งสองชุดเนาะ นี่สวยงามเลยนะครับสำหรับชุดของซิลูเลียเป็นพฤกษาพิมพ์หลอมนะครับ ลวดลายมันจะเยอะกว่าตัวเมื่อสักครู่นะครับผมว่าตัวนี้ใส่แล้วเท่ดีนะครับนี่ครับแล้วก็พวกอาวุธต่างๆอันนี้จะเป็นอาวุธดาบนะครับนี่ครับโดย skill ของอัศวินพิมพ์หลอมเกลียวคลื่นแห่งออโดวิสนะครับ แม่กำจัดหมีน้อยได้เรียบร้อยนะอ๋อมีมาอีกตัวนะฮะ เออหลบก่อนนะฮะเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธนะฮะ อันนี้จะเป็นอ่า เป็นหอกนะครับเป็นเกลียวคลื่นแห่งซิลูเลียนะครับเห็นไหมครับ ทั้งออโดวิสและซิลูเลียนะครับเราก็ได้ item ของเขามาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือจะเป็นชุดเกราะนะครับส่วนโล่ที่อยู่บนหลังผมนะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเก็บได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ตรงท้ายคลิปเนาะก็อันนี้ไม่ยากครับสามารถเข้าไปเก็บได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่และนี่ครับก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งนะที่เต็มใจนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้ชุดเกราะของอัศวินพิมพ์หลอมนะครับและมาดูครับนี่ฮะเห็นไหมครับเสื้อเกราะของอัศวินพิมพ์หลอมผู้รับใช้กอดฟรีราชาองค์แรกอุปกรณ์ของอัศวินซิลูเลียและลูกน้องสถิตด้วยพลังของพฤกษาทองยุคแรกเริ่มนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ของอัศวินออโดวิสและลูกน้องนะครับ นี่สองชุดนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยเนาะ นี่เท่เหลือเกินนะก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ใส่แล้วดูดีนะครับก็สำหรับเทปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับสวัสดีครับ